คำเตือน คลิปนี้อาจเต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำเท่านั้นนะ เออ เนื้อหานี้จะทำเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ แปะสิง confirm ครับเนี่ย สิบสิบว่ะสิบสิบว่ะฝั่งนั้น โอ้โหสิบสวยสวยเฮ้ย เสมอสิบครับแต่มาสามฝั่งเขาเฮ้ยเราลุ้นผิดข้างวันนี้ <laughs> เราสี่แต้มของเขาศูนย์แต้ม รึบโอ้ยสิบ ฝั่งนั้นเจ็ดแต้มแล้วครับฝั่งเราอุ้ยดึงสวยจัดจัด กำลังแต่ขอสวยๆงามๆนะจ๊ะ ห้าโอ้ยฝั่งนั้นโอ้มีละลงไม่ได้ลงครับโอ้โหน่าเสียดายที่แพ้กับพวก ครับสวัสดีคุณผู้ผู้ชมทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้แปะสิงพาบวกนะจ๊ะวันนี้ กลับมาอีกแล้ว <laughs> กับคอนเทนต์เอ้ยกับคอนเทนต์สิบไม้กำไรชัวร์ๆนี่ <laughs> มันจะเป็นเอ่อชื่อช่วงใหม่แล้วนะสิบไม้กำไรชัวร์ๆนะจ๊ะวันนี้จะพาไปดูกันว่าสิบไม้กำไรชัวร์ๆเนี่ยเราจะ confirm ได้เหมือนเคยหรือเปล่านะจ๊ะ มาดูกันในเกมจ้ะ ยังเท่าเดิมนะเพราะว่า ตั้งแต่รอบนั้นผมก็ไม่ได้ทำอะไรกับ เครดิตเลยนะนะครับก็ เลย มาลองเล่นดูนะอืมตั้งได้มาลองเล่นดูนะอีกรอบหนึ่งนะ อ่ะเรามาดูห้องฝั่งทางด้านเอเชียกันดูนะครับตรงนี้เล่นไปแล้วสิบ ยี่สิบ ยี่สิบหกครั้งนะครับยี่สิบหก ไม้นะจ๊ะ อู้เขาไพ่ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างมาดีมาโอเคอยู่
Start betting.
นะ
You can check the road trend first.
มาครับ ไม้ที่ยี่สิบหกนะเราจะจบที่ไม้ที่สามสิบหกนะจ๊ะ เออเราจะจบที่ไม้ที่สามสิบหกนะจ๊ะ โอเคเราประเดิมโต๊ะกันก่อนนะประเดิมโต๊ะกันก่อนนะจ๊ะเอาลืมลงโบนัสไม่เป็นไร ประเดิมโต๊ะกัน ก่อนนะขอแบบเต็มเต็มเต็มกระดานนะจ๊ะขอแบบเต็มเต็มเต็มกระดาน
No more bets.
เออหน้าสามขอแบบโอ้โห คู่เจ็ดอะไรครับเนี่ย สิบสิบว่ะสิบสิบว่ะฝั่งนั้นโอ้โหสิบสวยสวย เฮ้ย เสมอสิบครับแหม เสมอศูนย์เสมอสิบอะไรล่ะ
Banker has zero. Player has zero.
เจ็ดร้อยหกสิบครับนิดนิดหน่อยหน่อยก็มานิดนิดหน่อยหน่อยเขาก็มานะจ๊ะ
Tie.
เออ ขอแบบสวยๆกล้วยตาก รอบนี้ขอแบบสวยๆกล้วยตากมาเลยจ้ะ อ่ะเสริมสวยอยู่ มามา เราจบที่ไม้ที่สามสิบหกนะทุกคน
Start betting and trust your instincts.
น่าจะได้ ครบสิบไม้พอดิบพอดีเลยนะ อืมสิบไม้พอดิบพอดีเลยนะ อืมถ้ามาแบบนี้เป็น player เหรอ อ่ะผมตาม player เหมือนเคยครับ เอ้า network error เออได้แหละมาครับ
No more bets.
มาครับขอแบบสวยงามมะขามเปียกสุหน้าสามหน้าสามเข้าผีด้วยแล้วฝั่งนั้นโอ้โห สี่หกแต้มฝั่งเราโอ้โหเจ็ดแต้ม นิดนิดหน่อยหน่อยนะนิดนิด หน่อยหน่อยยังดีเจ็ด
Banker has six. Player has seven.
ร้อยแปดสิบบาท
Player wins.
เออเจ็ดร้อยแปดสิบบาทยังดีดีกว่าไม่ได้ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วเรารอเลยรอ Prepare Perfect Pair เข้ามาทีเนี่ย
Start betting.
แบบโอ้โหจุกจุก
I hope my honey wins.
ผมบอกเลยจุกจุก นะถ้าใครมีทุนนะอย่างของผมเนี่ยก็มีทุนนิดๆหน่อยๆนะก็เลยมา มาลองทำได้นะครับเออ นะทุกคน นะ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 จ๊ะนะ โอเค
No more bets.
ขอแบบ ตานี้ขอแบบสุดปังสุดปังกระมังแตกไปเลยลูกฟึบโอ้โหหน้าสิบหน้าสิบนะครูบวกกับสี่บวกกับสี่บวกกับสี่บวกกับอะไรบวกกับอะไรหกครับโอเค ยังพอมีลุ้นโอ้โห ยังพอมีลุ้นโอ้โหลุ้นอย่างลุ้นเข้าปะโถเอ๋ย
Banker has one.
เจ็ดร้อยแปด สิบนะมาน้อยๆแต่มานะ <laughs> อุ้ยแต่ว่าเขาไม่เข้าคู่เลยนะเราน่าจะไม่เล่นละ
Player has four. Player wins.
Prepare Perfect Pair นะเพราะว่า จาก road map เขาไม่เขาไม่เข้าเลยนะนะครับ เขาไม่เข้าให้
Start betting and win money.
เราเลยนะ นะโอเคเราก็จะเล่นแค่โบนัสกับไทยแล้วกันนะครับ อ่ะไปต่อเหรอมังกรเหรอ น่าสนใจฮะ อันนี้แพรดีกว่าอ่ะอันนี้แพรไปด้วยดีกว่าเพราะว่าอ่า เพราะว่า any pair เนี่ยมันคือใครคู่ก็ได้คู่เลย ใครคู่ก็ได้นะครับคือเราก็จะได้เงินเหมือนกัน
No more bets.
any pair ถ้าถ้า perfect pair คือคือต้องสองคน นะอืม หน้าสวยครับอู้แต่มาสามฝั่งเขาเฮ้ยเราลุ้นผิดข้างวันนี้ <laughs> เราสี่แต้มของเขาศูนย์แต้มครับสวยๆครับโอ้ยไม่ใช่ของเขาหนึ่งแต้มครับขอโทษที
Banker has four.
หนึ่งพันหนึ่งร้อย ยี่สิบครับมาน้อยแต่มานะ
Player has one. Banker wins.
ค่อยๆมาครับเก็บหอมรอมริบกันไป นะ จบที่ไม้ที่สามสิบหกนะจ๊ะนะการันตีสิบไม้นะ
Start betting and win money.
การันตี สิบไม้นะจ๊ะ มังกรต่อเลยหรือเปล่ามังกรต่อเลยหรือเปล่าเพราะว่าเขาไพ่โป่งเขายาวๆเฟื้อยๆเลยนะ ยาวๆเฟื้อยๆเลยนะโอเค โอเคโอเคโอเค ครึ่งหลังของไพ่แล้วเขาไม่ให้ลง any pair กับ perfect pair แล้ว
No more bets.
นะจ๊ะ สามสิบไม้ขึ้นนะ มาครับฟรึบโอ้ยน่าสวยครับเจ็ดโอ้โหเข้าผีอยู่สวยอยู่ครับฝั่งนั้นเข้าห้า ดึงฟรึบสวยจัดจัด player เจ็ดแต้มกับห้าน่าจะไม่ได้โบนัสนะ
Banker has five.
พันหกครับ
Player has seven. Player wins.
ค่อยๆมานะมาแบบเรื่อยๆมาแบบค ่อ ยๆนะจ๊ะ
Start betting and win money.
จะตามต่อหรือจะตัดหางมังกรดีล่ะเพราะว่า เขายาวฟุ้ยเฟื้อยเลยนะแต่แต่แนวโน้มมันมาดีนะ แนวโน้มเขามาดีนะอ่ะผมเล่นแค่ ตัว player แล้วกันนะครับเผื่อมันเข้าแล้วจะได้เข้าแบบรับเต็มกินเต็มปลาเค็มทอดเลยนะจ๊ะ เอ
No more bets.
อขอแบบนั้นขอแบบนั้นเลย นะ ฟึบโอ้โหของเขาหน้าอื้อหือหน้าสิบพี่อะไรวะเนี่ยโอ้โหแล้วเขาแปดแต้มครับตัดเรียบร้อยจ้า banker เต็มเต็มครับ
Banker has eight.
แล้วโบนัส เข้าเต็มเต็มด้วยนะ
Player has zero. Banker wins.
โบนัสเท่าไหร่ แปดโอ้คูณเก้าเลยนะครับ คูณเก้าเลยนะถ้าแบบนี้ หนักเหมือนกันนะโบนัส โอเคครับมี ได้มีเสีย
Start betting.
ครับไม้นี้
Good luck to you, honey.
น่าจะเป็นปิงปองต่อหรือเปล่าครับ มาขอเป็นปิงปองดูแล้วกันนะขอลงเต็มไม้ดูนะ เขาไพ่ยังอ่านไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะจ๊ะขอตามเป็นปิงปองก่อนแล้วกันถ้ามันเป็นนะ คาดคะเนคาดเดาเอานะครับ
No more bets.
มาปรึบโอ้โหหน้าสิบสี่และเป็นโอ้โหเจ็ดเท่าไม่ใช่สิบฝั่งนั้นโอ้โหของเราห้าแต้มของเราห้าแต้มของเขาหนึ่งแต้มโย ยังดี
Banker has one.
ยังดีที่ได้ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบบาท
Player has five. Player wins.
มันต่างกันสี่แต้มมันก็คูณโบนัสด้วยนะ รอเข้าเป็นปิงปองเลยจ้าขอยาวๆนะตอนนี้นะ ขอยาวๆ นะจ๊ะ
Start betting and trust your instincts.
ขอปิงปองยาวๆนะจ๊ะ บี อาร์ นะเรากด บี อาร์ ถามดูก่อนนะครับ บี อาร์ นะจ๊ะ บี อาร์ ไปก่อนนะจ๊ะ
No more bets.
รึบโอ้ยสิบ ฝั่งนั้นเจ็ดแต้มแล้วครับฝั่งเราอุ้ยดึงสวยจัดจัด เก้าแต้มหลัง ครับสวยมากๆพันห้ายี่สิบครับยังดีที่มานะจ๊ะนายจ๋า
Banker has nine. Player has seven. Banker wins.
เอาละสิ เอาละสิ อีกสองไม้นะจ๊ะ ไม้ที่สามสิบ สี่แล้วตอนนี้
Start betting and trust your instincts.
ปิงปองจะเข้ารัวๆเลยหรือเปล่า พี อาร์ นะ เราเป็น Player Arc นะครับ อืมก็มีแนวโน้มที่จะมาเหมือนกันนะ อุ้ยลงไม่ได้ลืม ขอโทษขอโทษขอโทษ ลืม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 
No more bets.
มาไม้นี้ครับไม้ที่สามสิบสี่ครับเหลือสามสิบห้าไม่แน่ใจ ถ้าลืมไปก็ขอโทษด้วยนะครับอู้หกครับฝั่งนั้น อืมฝั่งนั้นเป็นผีครับ เป็นผีดึงเข้าโอ้โห หกเท่า หกเท่ากระเด้าเด้ง <laughs> หกเท่ามะเต่าคราน
Banker has six.
พันหกสิบครับอย่างน้อยๆ
Player has six.
ก็ได้นะมันถ้าเราลงทายไว้อะอย่างน้อยๆถ้ามันทายมาเราก็ไม่ได้เสียหมดครับ
Tie.
อย่างน้อยก็ได้กลับ มานิดๆ
Start betting and win money.
หน่อยๆก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนั่นตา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  <laughs> พี อาร์ นะจ๊ะถ้าเป็น พี อาร์ เนี่ยมันเข้าอยู่แต่มันก็ มันก็สุ่มเสี่ยงที่มันอาจจะไม่มาแล้วนะครับเพราะว่าอ่ามันก็ อ่าผมขอเล่นไม้เดียวแล้วกัน ไม่ใช่ผมขอเล่นไม้เดียวผมขอเล่น แค่เบ็ดเดียวแล้วกันนะครับ
No more bets.
ไม่เต็มช่องเหมือนเคยนะเราแค่ตามแบบ อุ้ยสิบกับเก้าแล้วฝั่งนั้นสี่ฝั่งนี้เข้าผีปะเออเข้าเจ็ดยังพอมีลุ้นยังพอ ดึงเข้าไกลจัดๆพระคุณเอ้ย
Banker has six. Player has three.
พระคุณเอ้ ย
Banker wins.
มา ขอไม้สุดท้ายนะมันเกินสิบไม้ไปแล้วแหละนะครับมันเกินสิบไม้ไปแล้วแหละแต่ผมขอไม้สุดท้ายก่อนแล้วกันนะ ขอไม้สุดท้ายก่อนแล้วกัน
Start betting. You can check the road trend first.
อืมมันจะเป็นคู่หรือมันจะเป็นอันนี้วะ อืม เชื่อมั่นในแบงเกอร์แล้วกันนะจ๊ะ อ่ะไม้สุดท้ายจริงจัง ไม้ สุดท้ายจริงจังกระมังหม้อ
No more bets.
ไม้สุดท้ายจริงจังกระมังแต่ขอสวยๆงามๆนะจ๊ะ ห้าโอ้ยฝั่งนั้นคู่มีละลงไม่ได้ลงครับโอ้โห น่าเสียดายพีแพรกับ Perfect Pair ครับโอ้ยไม่ใช่สิไอ้นี่แพรกับพี แพรนะครับ
Banker has seven. Player has six.
อ่ะ อย่างน้อยๆครับได้มา
Banker wins.
กำไรแน่นอนนะครับสำหรับ คอนเทนต์ที่เราทำวันนี้นะสิบไม้นะผมน่าจะเล่นเกินไปไม้หนึ่งแล้ว <laughs> สิบไม้นะก็กำไรชัวร์ๆแน่นอนแล้วครับก็คือจากตอนนั้นเราเริ่มที่ สอง หมื่นเจ็ดพัน
Start betting and win big.
นะ ตอนนี้ก็ สามหมื่นหกพัน นี่ ยาวๆขึ้นมาค่อยๆตีค่อยๆตีขึ้นมานะครับมาน้อยแต่มาดีกว่าไม่มานะจ๊ะกำไรของเรานะอ่ะสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ลักษณะประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแปะสิง พาบวกด้วยนะจ๊ะเออและสำหรับวันนี้
No more bets.
ใครที่สนใจสูตรดีๆการันตีให้มีใต้ description ของเรานะจ๊ะเข้าไปกดเข้าไปคุยเข้าไปพูดคุยเข้าไปถามอะไรก็ได้หมดเลยนะจ๊ะเออวันนี้แปะสิงขอลาไปถอนกำไรออกก่อนนะ
Banker has eight.
จ๊ะโอ้โหค้างไว้นาน <laughs> วันนี้
Player has seven. Banker wins.
ลาไปก่อนนะจ๊ะวู้